ท่านวิทยากรแล้วก็สมาชิกที่มาร่วมประชุมในวันนี้นะเจ้า เจ้านางชุติการใจคงนะเจ้าทำอยู่หน้าที่ฝ่ายการเงินนะเจ้า วันนี้จะขอมาอู้เกี่ยวกับเรื่องเงินฝากสักหน่อยนะเจ้าเนาะ ยามมีฮื้อมาฝาก ยามอยากฮื้อมาถอน ยามเดือดร้อนฮื้อมากู้นะเจ้า ปัจจุบันนี้นะเจ้าสหกรณ์การเกษตรเฮา มีเงินฝากอยู่สามประเภทด้วยกันนะเจ้า อย่างแรกเงินฝากออมทรัพย์นะเจ้าเนาะเงินฝากตัวนี้นะเจ้าเปิดตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะเจ้าฝากถอนได้ทุกเมื่อทุกวันทำการนะเจ้าเนาะดอกเบี้ยร้อยละบาทห้าสิบต่อปีนะเจ้า อย่างที่สองเงินฝากออมทรัพย์พิเศษนะเจ้าเงินฝากตัวนี้เปิดบัญชีตั้งแต่ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะเจ้า ถอนได้ วันละหนึ่งเดือนวันเดือนละหนึ่งครั้งนะเจ้า ถ้าถอนเกินจากนี้ก็คิดการธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่ถอนนะเจ้า ดอกเบี้ย ร้อยละสามบาทเกินต่อปี ตัวนี้จะคิดดอกเบี้ย ปี ปีหนึ่งคิดดอกเบี้ยสองครั้งนะเจ้า เพราะว่า ดอกมันสูงนะเจ้าเนาะ ตัวที่สามก็คือเงินฝากออมทรัพย์สัจจะนะเจ้าเปิดบัญชีครั้งแรกก็สามร้อยหกสิบห้าบาทนะเจ้า ตัวนี้จะถอนได้ก็ต่อเมื่อลาออกจากการเป็นสมาชิก ดอกเบี้ยร้อยละสามบาทเกินต่อปี คิดคิดดอกปีหนึ่งสองครั้งนะเจ้าเนาะทุกทุกสิ้นเดือนมิถุนากับสิ้นเดือน มีนานะเจ้าปีบัญชีของเราก็หนึ่งเมษาถึงสามสิบเอ็ดมีนานะเจ้าเนาะของทุกปีนะเจ้า สำหรับหลักฐานที่จะมาเปิดบัญชีกับทางสหกรณ์ก็ต้องเตรียมสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็หลักฐานของผู้มีอำนาจถอนด้วยนะเจ้าคือเตรียมมาให้พร้อมนะเจ้าเนาะเวลาทำการก็แปดโมงครึ่งถึงสามโมงนะเจ้า สำหรับสุดท้ายนะเจ้าเจ้าขอฝากมายังท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะเจ้าขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อๆกันไปตัวนะเจ้าเนาะว่าถ้าใครมีเงินนักก็ให้มาฝากกับทางสหกรณ์นะเจ้าเพราะดอกเบี้ยเฮานี่จะสูงกว่า ธนาคารไทยพาณิชย์ทั่วไปนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
เรียนท่านรองประธานท่านพิธีกรและก็สวัสดีเปื่อนๆสหกรณ์ทุกท่านนะเจ้าข้าเจ้ารักธิกาสมุทรจักรวันนี้ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะเจ้าเนาะดีว่ายังตันได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้นะเจ้าเนาะ หลังจากที่ข้าเจ้ามาทำงานกับสหกรณ์ครั้งนี้เป็นปีที่สิบสี่นะเจ้าเนาะทางสหกรณ์ของเราก็บ่เคยได้จัดอบรม พนักงานแบบอี้มาก่อนนะเจ้าเนาะปีนี้ก็รู้สึกว่าทางคณะกรรมการผู้จัดการของเรา เล็งเห็นความสำคัญของเจ้าหน้าที่ทุกคนนะเจ้าเนาะดังนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของเพื่อนๆทุกคนนะเจ้าดีทางคณะกรรมการผู้จัดการเปิ้นได้จัดหลักสูตรนี้ขึ้นมาก็คาดว่าเพื่อนๆก็คงจะ นำความรู้ในการอบรมในครั้งนี้นะเจ้าเนาะวันนี้ข้าเจ้าก็ ดีใจนะเจ้าคิดว่าอาจจะบตันมารวมจะพยายามขับรถมาให้เร็วที่สุดนะเจ้าเนาะความจริงแล้วทางการอบรมตี ชมรมผู้จัดการนะเจ้าเนาะเปิ่นได้ไปอบรมสัญจรที่ประเทศลาวนะเจ้าเนาะข้าเจ้าก็ฟังปิกมาก่อนกว่าบัตันอบรมในครั้งนี้ตัวเองนะเจ้าเนาะ ดังนั้นวันนี้ก็รู้สึก <laughs> รู้สึกดีใจนะเจ้าเนาะ ปกติแล้วก็จับไม้บ่อยเหมือนกันนะเจ้าเนาะแต่ว่าครั้งนี้ก็ มันดีใจนะเจ้าเนาะ <laughs> ดีใจนักๆเลยนะเจ้าเนาะเจ้าการอบรมในครั้งนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อไปนะเจ้าเนาะหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้นำความรู้ในครั้งนี้ไปประยุกต์ในการทำงานของเราเพราะว่าการทำงานของเราก็คือการบริการอยู่แล้วนะเจ้าเนาะข้าเจ้าคิดว่าการอบรมในครั้งนี้ก็คงจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนของเราได้นำไปประยุกต์ใจในการทำงานนะเจ้าเนาะ เจ้า สิบเหลี่ยมสาวเหลี่ยมบะเต่าเหลี่ยมใบแขมสิบแหลมสาวแหลมบะเต่าแหลมใบเข้าสิบเล่าสาวเล่าบะเต่าเล่าเดือนเกียงสิบเสียงสาวเสียงบะเต่าเสียงแมงว่างนะเจ้าอะยังก็บะใหญ่ต่อจ้างเอราวัณนะครับเป็นว่านะเจ้าเนาะในวันนี้ก็ เป็นการอบรมที่ข้าเจ้ารู้สึกว่าเป็นจุดจุดเริ่มต้นจุดประกายให้เปื่อนๆสหกรณ์ของเฮาเล็งเห็นความสำคัญแล้วเจ้าว่าการอู้เป็นการที่เขาจะต้องซื้อให้กับสมาชิกของเฮาได้ฮู้ว่า เฮานั่น จะต้องบริการเปิ่นในแบบใดนะเจ้าเนาะข้าเจ้าคิดว่าการอบรมในครั้งนี้คงจะมีประโยชน์ต่อเปื่อนๆนักๆเลยนะเจ้า
เรียนท่านประธานกรรมการสหกรณ์ท่านวิทยากร และผู้เข้าอบรมทุกท่านนะเจ้า ดิฉันบัวบานนารัตน์ตำแหน่งหัวหน้าสินเชื่อนะเจ้า วันนี้จะมาเล่าอัตชีวประวัติพอสังเขปของตนเองนะเจ้า ดิฉันเกิดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่บ้านไม้ไต้นะเจ้าเป็น บุตรของ ป่อขันแก้วแม่ซุมหมื่นสมบัตินะเจ้ามีพี่น้องร่วมกันเจ็ดท่านนะเจ้า มีเป็นประจายสี่นะสี่ท่านนะเจ้าและเป็น ผู้หญิงสามท่านซึ่งดิฉันเป็นคนสุดห้องนะเจ้า ได้เข้าศึกษา ได้เข้าเรียนต่อได้เข้าศึกษาชั้นประถมศึกษา ที่โรงเรียนบ้านไม้ไต้นะเจ้าและต่อมาเรียนชั้นเข้าศึกษาต่อมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกที่โรงเรียนป่าแดดวิทยาคมนะเจ้า ต่อมาก็เข้าศึกษาต่อตี ระดับอนุปริญญาตีวิทยาลัยครูเชียงรายในสมัยนั้นนะเจ้า อยู่เอกบริหารธุรกิจนะเจ้า ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทอภิภาษาเชียงรายนะเจ้า ซึ่งทำงานได้ประมาณ สามเดือน ทางสหต่อมาทางสหกรณ์ก็ได้เรียกตัว เข้ามาทำงานในตีสหกรณ์การเกษตรป่าแดดนี่นะเจ้า ประมาณเดือนตุลา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่การตลาดนะเจ้า ต่อมาใน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบก็ได้ย้ายจาก ตำแหน่งเจ้าหน้าที่สินเชื่อนะเจ้า เจ้าหน้าเจ้าหน้าที่การตลาดมาอยู่เจ้าหน้าที่สินเชื่อนะเจ้า ด้านชีวิตครอบครัวก็ได้สมรสกับนายธนิกุลนารัตน์นะเจ้ามีบุตรชายด้วยกันสองคนนะเจ้ากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและก็ ระดับประถมศึกษาปีที่สองนะเจ้า และก็ได้รับการแต่งตั้งจากท่านคณะกรรมการ เป็นเป็นหัวหน้าสินเชื่อนะเจ้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่และทำงานในตำแหน่งนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เป็นปัจจุบันนี้เป็นเวลา ยี่สิบ ปีเจ้า
ดิฉันมีความ ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะเจ้าที่ได้มาทำงานในสหกรณ์การเกษตรนะเจ้า ดิฉันก็ขอขอบคุณ ปอปอและแม่นะเจ้าที่ส่งเสีย ส่งเรียนจนจบการศึกษานะเจ้าแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้จัดการและคณะกรรมการทุกท่านนะเจ้าที่ให้โอกาส ในการ ทำงานในครั้งนี้นะเจ้า อาชีพสุจริตทุกอาชีพนะเจ้ามีความสำคัญนะเจ้า มีความเขาต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็ มีความรับผิดชอบต่อหน้า ต่องานตีได้รับมอบหมายนะเจ้า การอบรมในครั้งนี้นะเจ้า เขาจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานต่อไปเจ้า
ไผว่าน้องมีจู้
เรียนท่านรองประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรป่าแดดนะเจ้า ท่านวิทยากรและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ทุกท่านนะเจ้า ดิฉันนางแสงเดือนแนวลาด ท่านคิดว่างานนั่นสำคัญชะไหน ดิฉันคิดว่างานนั่นสำคัญมากสำหรับดิฉันนะเจ้า งานทุกงานมีความสำคัญ เช่น งานกรรมกร หรือว่างานช่าง งานข้าราชการ หรือว่างานสหกรณ์ที่ทำทุกวันนี้นะเจ้า ดิฉันให้ความสำคัญกับงานเสมอ เพราะว่า งานนั่นจะหนักหรือบ่หนักนะเจ้า ดิฉันจะให้ความสำคัญกับงานในตำแหน่งหรือวังและงานในของในสหกรณ์ทุกงานนะเจ้า ที่ช่วยได้นะเจ้า ท่านคิดว่างานสำคัญกับตัวท่านก็ก็เจ้า ดิฉันคิดว่าสำคัญ ถ้าบ่มีงานทุกวันนี้ดิฉันคงจะดำรงชีวิตอยู่ในฐานะนี้คงบ่ดีต่ออีนะเจ้า งานทุกวันนี้ทำให้เรามีเงินมีฐานะที่ดีขึ้น ดิฉันให้ความสำคัญกับงานเสมอนะเจ้าบ่ใช่ว่าในตำแหน่งนี่หรือว่าในตำแหน่งอื่นนะเจ้า งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุขนะเจ้า